สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้มีกิจกรรมดีๆเนาะมาบอกกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมช่วงสุดท้ายและของแพทช์ สองจุดสอง นะฮะมีชื่อกิจกรรมว่า Ley Line Overflow นั่นเองนะฮะก็กิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะก็มันจะเล่นยังไงจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยครับผมนะก็ไปครับผม โอเคผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมของ Ley Line Overflow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ เจ็ด วันด้วยกันนะฮะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะให้เราลงเจ้า Ley Line ก็คือเจ้าหมอกสีทองกับเจ้าหมอกสีฟ้านั่นแหละฮะที่จะเป็นเอ่อเงินโมรากับสมุด อัพเลเวลนั่นเองนะก็จะลงได้วันละ สาม ครั้งแบบคูณสองเองแบบคูณสองคืออะไรนะฮะแบบคูณสองคือเราลงครั้งเดียวเนี่ยเราจะได้ของรางวัลสองเท่าเสมือนกับเราใช้ condensed resin นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราจะใช้เรซินธรรมดาเท่านั้นสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมนี้ก็ให้เหลือเรซินธรรมดาเอาไว้อย่างน้อย สาม ครั้งก็คือ หกสิบ เรซินนะฮะถ้าเกิดว่าใครครับเป็น condensed resin หมดแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเนาะก็คือวันละสามรอบมีทั้งหมด เจ็ด วันนะฮะซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันจะไม่ stack กันนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องลงให้ครบวันไหนใครลงไม่ครบมันก็จะหักไปเลยก็คุณคุณก็จะเสียฟรีไปเลยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ Ley Line Overflow แล้วก็ครั้งที่มากิจกรรมเนี่ยคนที่จะลงได้นะฮะไม่จำกัด เอ อาร์ แล้วก็ไม่จำกัดอะไรเลยนะฮะก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นผ่าน quest หลักหรือว่าผ่าน quest รองอะไรทั้งสิ้นฮะเพื่อนๆสามารถไปลงแล้วก็ใช้สิทธิ์คูณสองได้เลยเดี๋ยวตอนใช้สิทธิ์คูณสองจะใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ Ley Line กันตรงนั้นเลยเนาะก็ไปครับผม โอเคผมนะตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่หน้าเจ้า Ley Line สีทองแล้วนะฮะ Ley Line ที่ผมจะลงเนี่ยก็จะเป็น Ley Line สีทองหรือว่าเป็น Ley Line เงินนั่นเองนะฮะก็ Ley Line เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกลงได้ ทุกเมืองเลยนะไม่ว่าจะเป็น Ley Line จากเมืองอินาซึมะหรือว่า Ley Line จากเมืองเอ่อหลีเย่หรือว่ามอนสเตดก็ตามแล้วก็สามารถลงได้ทั้งสีฟ้าที่เป็นเงินนะฮะแล้วก็ลงได้ทั้งสีเหลืองที่ผมลงอยู่ได้ตอนนี้นะฮะซึ่งมันก็จะเขียนบอกเลยว่ามีโอกาสรับคูณสองในช่วงนี้นะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตเนาะผมมีเรซินอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะฮะแล้วก็มันคูณสองเนี่ยผมต้องได้แสนสองเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราไปลองลงกันเลยดีกว่าฮะว่ามันจะคูณสองหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มตีกันเลยเนาะไปครับผม
剣女盤石。創世の術。見切りました。天理チョーク。剣女盤石。冥王形成。
อ่ะเมื่อตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็รับรางวัลเหมือนทุกทีเลยนะฮะ โดยเวลาเรากดรับรางวัลเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับโบนัสคูณสอง ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใครจะใช้สิทธิ์คูณสองเนี่ยคุณจะใช้ Condensed Resin ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Condensed Resin ไปเนี่ยมันจะเหมือนกับการใช้เรซินธรรมดาเลย แล้วก็มันจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเหลือเรซินธรรมดาเอาไว้ อย่าเพิ่งเอาไปค้าเป็น Condensed Resin หมดนะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย วันหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด สาม รอบ เท่ากับว่าเราเสียเรซินทั้งหมดประมาณ หกสิบ เรซิน เพราะนั้นก็ต้องเก็บเอาไว้ด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็จะกดรับเลยฮะ อ่ะผมก็จะได้มาคูณ สอง เท่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง อี เอส พี แล้วก็เงินได้มาแสนสองนั่นเองนะฮะ คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมของ Ley Line Overflow นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่กิจกรรมกันสักนิดนึงเนาะ พอเรากลับมาที่หน้ากิจกรรมนะฮะ ก็ตัว สองทับสาม เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเราใช้ไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง ก็เป็นประมาณนี้ฮะ เราสามารถใช้ได้ทั้งหมดวันละ สาม ครั้ง แล้วก็สามารถใช้กับเลไลทองครั้งหนึ่ง กลับไปใช้ที่เอ่อสมุด อีก สอง ครั้งก็ได้ หรือว่าจะจะ สาม ครั้งเป็นสมุดล้วน หรือ สาม ครั้งเป็นเงินล้วนก็ได้ หรือว่าจะสลับกันก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ก็คือ สอง อันนี้ที่เราลงเนี่ยมันจะรวมกันเป็น สาม อันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนสามารถไปเลือกลงที่เมืองอินาซึมะหรือเย่หรือว่ามอนสเตดก็ได้ อันนี้ก็ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะฮะ แล้วก็เลไลเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด วันนะฮะ วันละ สาม ครั้ง ผมแนะนำว่าต่อให้เพื่อนๆเนี่ยมีเงินเยอะอยู่แล้ว หรือว่ามีสมุดเยอะอยู่แล้ว ก็ควรจะเก็บไว้ในอนาคตเนาะ เพราะว่ายังไงในอนาคตเนี่ยเราได้ใช้โมรากับสมุดนี้แน่ๆฮะ ยังไงลงตอนนี้หกวันละ หกสิบ เรซินค่อนข้างจะคุ้มที่สุดแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเกมนี้พลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเก็บเรซินไว้ทุกวันวันละ หกสิบ เรซินนะฮะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเควันนั้นก็จบกันไปเนาะสำหรับกิจกรรม Ley Line Overflow นั่นเองฮะ ก็สรุปช่วงท้ายอีกสักนิดนึงเนาะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเขาก็จะให้ลงเลไลไม่ว่าจะเป็นเลไลทองหรือว่าเลไลสีฟ้านะฮะ เราจะลงเนี่ยใช้แค่เรซินธรรมดาแต่ของรางวัลเราจะได้คูณสองนะฮะ
私とセピロス剣術について学びたい？
แล้วก็สามารถลงได้
一人前になった君に復讐するのも
ทุกวันวันละสาม ครั้งนะฮะแล้วก็สาม
悪くないわね。
ครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่ stack ไปนั่นเองนะฮะ ก็คือเพื่อนๆลงวันนี้เนี่ยได้สองครั้ง แล้วก็ไม่ได้ลงเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันก็จะ reset ลงได้สามครั้ง มันก็จะไม่ครบเป็นห้านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าควรจะลงทุกวันเลยนะฮะ ควรจะเก็บเรซินไว้วันละหกสิบเป็นเรซินปกติเนาะ ใช้ครั้งหนึ่งก็ใช้ ยี่สิบ นะฮะ สามครั้งก็ หกสิบ นั่นเองวันละหกสิบ เรซิน ได้ของรางวัลคูณสอง เรียกได้ว่าได้ของรางวัลเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เรซินเลย เรียกว่าคุ้มมากๆเนาะ ช่วงนี้ก็ภายในเจ็ดวันนี้ก็อย่าลืมมาลงกัน พลาดไม่ได้แม้แต่วันเดียวนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสั้นๆก่อนที่ patch ใหม่จะเข้ามาเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะ เก็บเงินโมราเก็บสมุดอัพตัวละครไปอัพตัวละครใหม่อย่าง patch หน้าเนี่ยยังมียูราแล้วก็อัลเบโดก็สามารถไปเก็บกันได้ช่วงนี้เลยนะฮะยังไงก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะมีอยู่เท่านี้แหละใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะฮะยังไงก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะที่รับชมจนจบนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
貴族たちの古いしきたりなんて聞き流してちょうだい。いつか私みたいに何百条ものしきたりを暗記させられても
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย
本気にしなくていいから。